ก็ไปรับพัสดุมาเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะพัสดุมาจากเมืองไทยจากขอนแก่นนะคะ เป็นของคุณอู Hugsia เนาะค่ะที่ให้แม่ไหย่น้อยมานะคะกับอุปกรณ์เสริม กล้อง GoPro เนาะค่ะ มีตัวกล้องมีตัวกรอบกล้องสองอันนะคะ แล้วก็มีตัวต่อขา ต่อข้อกล้องนะคะสองตัวแล้วก็มีฝาปิดหน้ากล้องนะคะ อีกสองตัวซึ่งเป็นของแท้ทั้งหมดนะคะ ก็เบิ่งนะคะว่า ตั้งใจไปซื้อมาให้แม่น้อยอย่าง รวดเร็วทันใจเนาะค่ะคุยกันในคืนวันจันทร์ คุยกันคืนวันอังคารเนาะค่ะเสาร์วันพุธเพิ่นก็ไปส่งให้เลยนะคะเพิ่นก็ไปซื้อแล้วก็ส่งให้เลยเนาะค่ะนี่ก็คือหนึ่งน้ำใจของลูกอู Hugsia นะคะที่เพิ่นให้มาให้ ส่งมาให้แม่น้อยเนาะค่ะก็ แม่น้อยก็เกรงใจเพิ่นเนาะค่ะก็ให้เพิ่นไปหาให้คุยกันยามคืนวันอังคารวันเสาร์วันพุธเพิ่นก็ไปซื้อแล้วก็ส่งมาให้เลยทันทีเนาะค่ะของก็มาถึงสวีเดนวันศุกร์นะคะส่งวันพุธมาถึงวันศุกร์เนาะค่ะแต่ว่ามันติดเสาร์อาทิตย์ก็เลยเพิ่งได้ไปรับมื้อนี้นะคะ เป็นวันจันทร์นะคะก็ขอบพระคุณหลายๆค่ะ ขอบคุณหลายๆแฟนเพจ แฟนคลับของลูกอู Hugsia เนาะค่ะคุณอู Hugsia นะคะเพราะว่าอุปกรณ์ที่ซื้อแต่ละชิ้นนี่เป็นของแท้แล้วก็เป็นเงินหลายตังค์อยู่นะคะ เป็นเงินหลายบาทอยู่นะคะ เฉพาะส่งก็500แล้วเนาะค่ะเฉพาะค่ากล่องที่เฉพาะค่าส่งพัสดุให้แม่น้อยก็500แล้วเนาะค่ะแล้วของแต่ละชิ้นก็บางชิ้นก็พันกว่า1,500 1,600นะคะก็รวมแล้วก็หลายพันนะคะสำหรับ ราคาสิ่งของราคาส่งนะคะ ราคาสิ่งของและค่าส่งเนี่ยยังตีราคาออกมาเป็นเงินได้แต่ว่าราคาน้ำใจมันตีเงินออกมาบ่ได้นะคะ แต่ว่านี่แหละค่ะเรื่องน้ำใจที่ลูกอูให้เนาะค่ะเพราะว่าแม่น้อยก็บอกว่า เดี๋ยวแม่น้อยโอนเงินให้บอกบัญชีมาบอกหมายเลขบัญชีมาเพิ่นก็บ่เอาเนาะค่ะก็ ซึ่งในน้ำใจเพิ่นอยู่นะคะว่าเพิ่นให้มาเพิ่นก็ว่าแม่น้อยบ่เป็นหยังดอกครับผมหนุนให้ผมหนุนเต็มที่เรื่องกล้องให้ถามเพิ่นเนาะค่ะแม่น้อยก็ได้ถามสอบถามเพิ่นเวลาเฮ็ดหยังบ่ได้เกี่ยวกับกล้อง GoPro นะคะเพิ่นก็ช่วยเหลืออย่างดีนะคะ ก็ฝากพี่น้องช่วยกดติดตามเพิ่นนำแน่เนาะค่ะอู Hugsia นะคะ หนึ่งในน้ำใจที่มีให้ต่อกันเนาะค่ะแม่น้อยขอน้อมรับน้ำใจนี้ไว้ แล้วก็สัญญาว่าถ้าไปเมืองไทยสิต้องหาตัวสิต้องหาตัวจริงให้เจอ แล้วก็สิต้องเจอ แล้วก็สิต้องเมานำกันให้ได้สักมื้อนะคะ อันนี้ก็ขอขอบคุณไว้หลายๆนะคะด้วยรักจากใจจ้า